น้อง ยายจิ๋วว่าสิไปเก็บเห็ดแต่เช้าก็เลยแวะเบิ่งเห็ดอยู่ข้างทางทาแล้วทาอีก ก็บ่ออกให้จักเทื่อบานนี้พี่น้อง มาเบิ่งมึงดูเห็ดปวกข่อย เห็ดปวกข่อยบานแล้วพี่น้อง
จะว่าบานตอนใดจนว่าเศร้าเหรอ ถ้าเห็ดบานเราจะดึงเลยนะคะทุกคน ถ้าเห็ดบานแล้วเราจะดึงเลย นี่ยายจิ๋วกะดอกบานมันยายจิ๋วก็จะเอาไปซุปเนาะ น่าเสียดายมาก เสียดายแห้งเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าเห็ดปวกนี่มันบ่คือเห็ดแนวอื่นเนาะค่ะบ่รู้ เวลาเขาสิออกตอนใดค่ะ ยังเหลือดอกตูมนี่ ไม่เอารากเยอะ อุ้ยหมานตะเศร้าหมานตะเศร้า ตอนนี้เวลาประมาณ พระออกบิณฑบาตนะคะเพื่อนๆ หลวงตาออกบิณฑบาตยายจิ๋วก็สิขึ้นภู คือสว่างแล้ว โอ้ยบ่เถอะโอ้ยเปื่อยหมด เปื่อยหมดจ้ามาเสียดายแท้เนาะ อันไปเก็บเห็ดอันมองได้กับ ว่าแต่พ่อว่าแต่ อันนี้กับพ่อแต่เห็ดเฒ่าๆนี่ละเนาะโอ้ยเป็นแต่อยากหัวเนาะพี่น้อง ดอกนุ่มๆงามๆกับบ่พอนำเพิ่น พ่อแต่ดอกเฒ่าๆนี่ติ เปลี่ยนแผนแล้ววันนี้ยายจิ๋วจะ หาแถวนี้ก่อน เพราะว่ามีหลายที่นะคะทุกคน มีหลายที่ที่ยังไม่ออกเห็ดปวก นี่ก็รอแล้วรออีกวันนี้ออกแล้วจ้าวันนี้ออกแล้วจ้า แต่บาน เห็ดออกแต่หมู่บ้านนี่ แต่ก็ไม่มีใครเจอเมื่อวานยายจิ๋วไปที่อื่นนะคะ ยายจิ๋วไปภูใกล้เคียงกันบ้านใกล้เคียงกัน ก็เลยไม่ได้มาแถวนี้ ไปจ้าไปน้ำกันมื้อนี้ไปเก็บเห็ดน้ำกัน มันมาน้ำกันจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าพ้อหมู่บ่ใหญ่เนาะจ้า พี่น้อง เบิ่งยายจิ๋วพ้ออีกแล้วจ้า กำลังออกกำลังออกพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ย ข่อยบ่เคยพ้อจักเทื่อพี่น้องหม้องนี้ข่อยเห็นอยู่หม้องว่าเป็นหม่องของเพิ่น เอาพุ่นละพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายจิ๋วเก็บกันนะคะยายจิ๋ว ข่อยก็ฟ้าวมื้อนี้คนหลายหลายเด้อพี่น้อง คนรอผู้หลายข่อยก็ฟ้าวอยู่ <laughs> เสียดายอยู่พี่น้อง หม่องนี้ก็หมู่ใหญ่อยู่ แต่ว่าเห็ดออกเมื่อวานนี้ หลายหมู่ได้นี่เนาะ เห็ดเลยเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราเยอะมากเลยค่ะ เปื่อย พี่น้อง ไปต่อกับยายจิ๋วจ้า มื้อนี้มื้อหมาน มื้อนี้ วู้ ดอกนี้ หวาน